ชวนมา react เพลงใหม่ค่ะของพี่ก้อยชลินีและแฟนของดิฉันเอง รวมไปถึงยายหมิวนะคะวันนี้กับเพลงใหม่ค่ะที่เพิ่งปล่อยมาตอน 9 โมงของค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะคะกับบทเพลงที่มีชื่อว่า แรงรักพระอภัยมณีออฟสุรพลแฟนน้องกระติบค่ะหมิวนะคะแล้วก็ก้อยชลินีนะคะพี่ก้อยพี่ก้อยพี่ก้อยขวัญใจน้องอุ๋งอิงตอนนี้2 ชั่วโมง 38,000พี่กระเทยค่ะช่วยกันค่ะพ่อพ่อแม่แม่ค่ะพ่อฮักแม่ฮักทุกคนค่ะช่วยกันค่ะเพลงนี้บอสโจตั้งใจทำมากนะคะ มาดูซิ ปอมแปมหมอ อันนี้ใครอ่ะ ใช่แบบว้ายแฟนดิฉันค่ะ แฟนดิฉันเป็นพระอภัยมณีค่ะ ลัด โอ้ย แรงมาก ทำไมคุณหลายใจขนาดนี้คะคุณออฟ คุณจะมาหลายใจแบบนี้ไม่ได้นะคะ คุณจะตกหลุมรักใครหลายคนไม่ได้นะคะพี่
ย้อนความจำใจ
โห
พระอภัยมณีต้องเลือกให้บุญพลาได้คู่นางเงือกบ่เลือกความทางเคียงเจ้า
ฉันชอบคุณออฟเขาร้องเพลงแนวนี้มาก เนี่ยเป็นเพราะว่าหลายใจแบบนี้ไง
หยักใหญ่ พี่เสื้อสมุทรน้องนางเจ้าแปลงเป็นคนคือได้จังใด
สาวสะอุ๊ยถ่ายสวยจัง ถ่ายที่ไหนว้าย พี่หมิวเหรอ
มาตัวบักอายข้างใน้ถ้ำใหญ่สิขอปันใจให้นางเงือกน้อย
โอ แต่งหน้าสวยมาก ให้นางเงือกหน่อย
น้ำตาพังย้อย อายทิมลูกน้อยกับเมียน้อพี่ถึงเฮาอยู่กินกันมานานปี
ถูก นี่แหละเสียงที่ถูกต้อง หมอลำยุคนี้ต้องเสียงประมาณ
แต่มามื้อนี้
เสียงมีเอกลักษณ์ด้วยเนอะเพราะแล้วด้วยต้องมีเอกลักษณ์ด้วย
สายนางขาดจอย
หลับตาก็รู้เลยว่าเสียงยายหมิว
น้องเป็นนางยักษ์อายเลยบ่ฮักมันเจ็บบ่คอย
บอกคอย
ความฮักพังสิ้น
เราจะหนีไปไหนล่ะพี่ไม่อยู่ด้วยกันก่อนหรอ
ตายอายถอย ความฝันหลุดลอยเมื่อ
ขออายจากนี้
อายจากนี้ พระอภัยมณี
ว้า ยพี่ก้อย
เงือกสิขอความทางกับเจ้าพี่เสื้อสมุทร
เยนางเงือกนางก็รักของนางนะ
อย่าได้เศร้าสิขอเคียงเงาพระอภัยมณี
ไป มานี่
สิบ่ทิมบ่ปาสิฮักบ่ลา
บอกมาสิฮักบอลาจากใจที่
จากใจที่มีเมื่อขอมีอายจนชั่วชีวิตฮักิอายอีหลี
มี จนจำชีว ต
คนไข
คนใครโอ้โห
้
ก้อยชลินีเนาะ
ของน้อง
เขาเกิดมาเพื่อเป็นนางเอกหมอลำจริงๆอ่ะก้อยชลินีอ่ะคือเขาไม่ควรทำอาชีพอื่นอะไรแล้วนอกจากการเป็นนางเอกหมอลำไปตลอดชีวิตอ่ะคือเขาสวยยันตายอ่ะคนนี้เอาดีๆยายก้อยเนี่ย ลดไว้ถูก เมื่อเป็นนางเอกไม่ได้ก็เป็นนางร้ายไปแบบแซ่บๆอีดอกเป็นนางร้ายแต่ว่าดังเวอร์นะ
ผีเสื้อสมุทรเจ้าตัวใจอ้ายยอมแอบแปลงกายร่างมาเป็นคน
เออ อุ๊ยอันนี้ทำใหม่เหรอดนตรีเนี่ย
อยู่กินกันมาตั้งดนแต่สุดจะทนเพราะเจ้าเป็นยักษ์มาร
เลิศ แน่ล่ะ
สุดท้ายอ้ายหนีจากถ้ำที่เจ้ากักขังไว้มาเนิ่นนาน
เฮ้ย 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 ติดหูมาก
มาอยู่เกาะแก้วพิสดารกลัวเจ้าสังหารเพราะพาเงือกหนีไป
แฟนดิฉันเขาหล่อแบบหล่อเอาหล่อเอาเลยเนาะ
จึงให้ฤาษีคอยช่วยด้วยมนตราหลังสวยที่เกาะเข้าแดนไกลพี่เสือสมุทรขึ้นมาไม่ไหว
ไว้อย่าเป่าปีนะพี่อย่าอย่า
จึงต้องตรอมใจไม่เป็นอันกินใจเดดินโอ้ยดินตายคือว่าใจเดดินโอ้ยดินตายคือว่าขอโทษเด้อน้องลาที่บ่เลือกหนทาง
อย่า เนี่ย เป็นคนร้องได้ทุกแนวเลยจริงๆเนาะคุณออฟเนี่ย
ความสร้างกับนางเงือกคนดีเป็นผู้บารมีมอบพานางเงือกเจ้า
เป็นคนที่ร้องได้ทุกแนวทุกจังหวะ
ให้เมียเท่าได้วางปล่อยคนดีให้เมียเท่าได้วางปล่อยคนดีอย่าหำฮ้อนสามีผู้เคยคะนิ่งไก่จับปีใดปอมนใส่คนดีจับปีใดปอมนใส่คนดี
หมอลำแนวไหนมาก็ ใส่หมดใส่ยับ นี่คือเป็น ลำเดินปะ
ลงสายนาทีตรอมใจพายมังตรอมใจโอ้ยพายมังพายมังโอ้ยพายมา
ไม่รู้ว่าลำเดินหรือลำกรแบบเนี้ย โอ้โห คำสวยมาก
มันคงเป็นกรรมที่เคยกระทำตัวใจของอายพี่เสื้อสมุทรออกแตกสลายต้องตรอมใจตายพายเงือก
มันเป็น นี่ ไอ้วิวลัด ลัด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  สไล ด์ อีลี
ส่วนนางเงือกสิขอเป็นเมียแพงอายพระอภัยมณีสิตุ้มลูกเต้าด้วยฮักที่มีตราบชั่วชีวิตเอื้อยยัง
โอ้ย พาพาย มานี่ ยายนางเงือกมันกำลังกรักของนาง อีดอกผีเสื้อสมุทรก็รัก
พี่เสื้อสมุทรศิลาตายก่อนจะยังคำพ
แรงมา ก
ร
พระอภัยมัน
พระอภัย มณีเจ้า
ในเจ้า โอ้ยเอ็นดูอ่ะ คือมันจะจบยังไงอ่ะ สรุปสุดท้ายก็ต้องปล่อยเขาไปเนาะเพราะเราไม่ได้สวยเหมือนเขาอ่ะ <laughs> สงสารยีหมิวอ่ะ สุดท้ายเขาก็รักในความงามของเธอแต่ว่าเขาไม่ได้รักในตัวตนของเธอเลย คุณออฟเป็นใจร้าย ใจร้ายมาก โอ้ย
พระอภัยมณี
ไม่เคยมานี่
เงือกสิขอ
ท่อนน่ะลองยาก
ความทางกับเจ้าพี่เสื้อสมุทร
โอ้โหแต่เป็นหมิวชลินีแล้วเก็บได้หมดจริงๆว่ะ
อย่าได้เศร้า สิขอเคียงเงาพระอภัยมณี
ลดยีหมิวลด สุดยอด
สิบ่ทิมบ่ปาสิหักบ่ลา
บอลาจากใจที่
จากใจที่มีเงือกขอมีอายจนชั่วชีวิต
มี ลดเนาะ แล้วเขาหล่อเลยขนาดนั้นนะ
ฮักอายอีหลีคนไข้ ของน้อง
รักเขาว่าเธอ
สิบ่ทิมบ่ปาสิหา
อยากมีแฟนอยู่หนองคายมากเลยอ่ะเอาดีๆ
บ่ลา จากใจนี้เมื่อขอมีอายจนชั่วชีวิต
อุ๊ยไม่ใช่ เลิกก่อนเลิก บ้าผู้ชายก่อนกระติบ
ฮักอายอีหล
อีลีีหมิวชลิหมิวอะไรวะ
คนไข้
ก้อยชลินีคือเลิศ
ของน้อ
ไม่เคยตั้งใจฟังนางขนาดนี้เลยนะเอาจริงๆพูดตรงๆไม่เคยตั้งใจฟังเสียงนางแบบเต็มๆขนาดนี้เลยอะ
ง
เพราะว่าเราเพิ่งมารู้จักหมิวไง ยี่หมิวนี่เลิศเนาะ อีดอกสวยมาก สุดท้ายก็ต้องยอมปล่อยเขาไปจริงๆว่ะมึง ความรักมันถูกแบบนี้ มันถูกกำหนดมาแล้ว
มันคงเป็นกรรม
เป็นเพราะสุนทรภู่
ที่เคยกระทำตัวใจของอายผีเสื้อสมุทรอกแตกสลายต้องตรอมใจตายภายเง
ยายหมิวเธอต้องไปเอาคืน ต้องไปเอาคืนสุนทรภู่ ปัญหา ของเรื่องเนี้ย
ือกอีหลี
อุ๊ยอากาห้าทำชุดให้หรอ
ส่วนนางเงือกสิขอเป็นเมียแทนอายพระอภัยมณีสิตุ้มลูกเต้าด้วยฮักที่มีตราบชั่วชีวีเอื้อยยัง
ถึงว่าอีดอกชุดสวยเชีย อากาห้าสี่ทำชุดว่ะ ถึงเวลาเธอ เรื่องเนี้ย
หอ
มันจะจบได้อย่างดีนะ เราต้องไปเคลียร์กับใครรู้ไหมคือเราไม่ต้องไปเคลียร์กับพระอภัยมณีคนที่เราควรเคลียร์ที่สุดคนที่เรา
Hello.
ควรเคลียร์ที่สุดคือ
Communicate in English easily.
สุนทรภู่ค่ะ สุนทรภู่ก็คือนี่เกิน ใจร้ายเกินสุนทรภู่ก็คือ ไม่รักไอ้นี่เลยอ่ะสุนทรภู่คือแบบติดที่รูปร่างหน้าตาไง ถึงเวลาแล้วอะ มันจะไม่มีโอกาสเลยใช่ไหมคะที่ นางอยากจะชนะบ้างอะ มีแต่โอกาสให้นางเงือกชนะเพราะในหน้านางเงือกมันงางเงือกมันสวยจิตใจมันเป็นยังไงคุณพระสุนทรภู่ไม่เคยรู้หรอ ฮะ โกรธเวอร์ โอเคดีใจค่ะดีใจแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกเลยว่า รู้สึกได้อย่างดีกับ มีสองเรื่องค่ะสำหรับเพลงนี้เพลงนี้ก็คือเป็นเพลงที่ไวรัลมาแล้วแหละแต่ว่า ก็พยายามช่วยกันดันให้มันไวรัลอีกหนึ่งครั้งแล้วกันไม่รู้ว่ามันจะไวรัลทับซ้อนได้หรือเปล่าแต่เรื่องแรกที่ดีใจมากๆเลยคือออฟสุรพลนี่คือผลผลิตของหมอลำไอดอลในทีมบอสโจเนาะ ดิฉันดีใจที่บอสโจไม่เคยลืมว่าเคยปั้นใคร แล้ววันนี้ก็ยังคงปั้นคนนั้นอยู่นี่คือสิ่งที่ดิฉัน ชอบมากนะคะเรื่องแรกก็คือออฟสุรพลคือเกิดมาจากบอสโจในรายการหมอลำไอดอลจริงๆวันนี้ก็ยังคงทำงานร่วมกันแล้วก็ยังคงรักกันยังมีงานมีกิจกรรมให้ทำร่วมกันนี่คือสิ่งที่ดิฉันชื่นชอบสำหรับเพชรบ้านแพงมาก เรื่องที่สองค่ะก็คือ คนที่เขาปั้นใหม่ๆอย่างก้อยชลินีหรือยายหมิวที่เพิ่งปั้นมาเขาก็ยังคงดันเหมือนเดิมเว้ย นี่คือความเป็นสาวน้อยลำเพลินและนี่คือความเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงและนี่คือสาว ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดอะที่ยังคงแบบหากิจกรรมหาอะไรหาเพลงที่จะปล่อยวงก็เพิ่งเปิด MV ก็ต้องถ่ายเพลงใหม่ก็ปล่อยแล้วอะไรเงี้ยก็คือไม่คงยังคงไม่ทิ้งขาไหนของธุรกิจเลยสักอย่างมันก็เลยเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราชื่นชอบนะคะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ คารวะค่ะบอสโจยมนินทร์ตรงนี้เลยนะคะชื่นชอบมากๆยังไงก็ช่วยกันปั่นนะคะแล้วก็ ไม่ต้องติดในแมลงหรอกแต่แค่แบบเอาให้ถึงล้านอะ ก็อยากให้มันถึงล้านเหมือนกันนะคะจะอาทิตย์นึง2อาทิตย์อะไรเงี้ยก็ยังคงเข้าใจได้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วมันดังไปแล้วแหละไม่รู้มันจะดังมันถูกทำรีมิกใหม่อะโอกาสในการที่มันจะ ไวรัลอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะยากนิดนึงนะคะขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามซีบ๊ายบาย